ก็สวัสดีครับนะก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะก็คลิปนี้นะเราจะมาพูดถึงว่า เครื่องยนต์ 3,000 นะกับเครื่องยนต์ 1,900 นะเราเลือกเครื่องยนต์ ไหนดีนะสำหรับใครที่ลังเลที่จะซื้อรถนะไม่รู้ว่าจะเอา 1,900 หรือ 3,000 ดีนะคลิปนี้อาจจะมีคำตอบนะ ก็จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็ หลังจากที่เราได้เจ้า Spark 3.0 มานะครับก็ได้ขับนะได้รู้นะ feeling นะ ความรู้สึกในการขับขี่นะอัตราเร่งนะอัตราสิ้นเปลืองคร่าวๆนะครับ ก็พอที่จะพูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วนะว่าเครื่องยนต์ 3.0 อันนี้เปิดไฟแป๊บนึง นะหรือว่าเครื่องยนต์ 1,900 นี่ 1,900 เราจะเอารถโชเฟอร์หนุ่มนะมาเป็นนายแบบนะ เดี๋ยวก็จะถ่าย คันนี้ด้วยนะว่าแต่งอะไรไปบ้างนะเดี๋ยวรอโชเฟอร์หนุ่มมาก่อน ครับนี่ หรือว่าเครื่องยนต์ 1,900 ดี นะ นี่กล้าพูดได้เลยนะครับว่าถ้าใครชอบความแรงนะตังเหลือเยอะนะแต่ต้องเลือก body ด้วยนะครับนี่มันเป็น body คนละ body กันนะ คนละ body กันนะต้องเลือกด้วยนะสำหรับใครที่ เลือกใช้สี่ประตูแบบนี้นะตัวเตี้ยก็มีแต่ 1,900 อย่างเดียวให้เลือกนะครับแต่ถ้าตัวยกสูงเนี่ยจะมีเครื่อง 3,000 ให้เลือกนะแต่ถ้าเป็น4x4 ตอนเดียวก็มีแค่เครื่อง 3,000 นะแต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยนะ Spark ตัวเตี้ยเนี่ยก็จะมีทั้ง 3,000 ทั้ง 1,900 นะครับ ก็ลองเลือกเอาดูนะ ก็ถ้าใครชอบความแรงนะ body นี่เรายกผ่านไปแล้วกันนะ เอาเป็นเครื่องยนต์ก็แล้วกันเครื่องยนต์เพียวๆเลยนะ body เนี่ยไปเลือกเอาเองนะ ถ้าชอบความแรงนะต้อง 3,000 นะไอ้ 3,000 เนี่ยโคตรแรงจริงนะโคตรพ่อโคตรแม่แรงนะใช้คำนี้เลยนะแรงจริงๆนะ แรงแบบมาตั้งแต่พันกว่ารอบเนี่ยมาลากไปจนถึง 2,000 กว่าๆโอ้โหแม่เจ้ามาแบบทะลักทลายถล่มทลายกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับไม่รู้เวอร์หรือเปล่านะแต่ว่ามันแรงจริงๆนะ นี่ถ้าอยากให้ใครว่า 3,000 อื่นเนี่ยลองไปเปลี่ยนท่อแทนดูนะคลิปที่แล้วนะท่อแทนนะแม่เจ้ายิ่งแรงเข้าไปอีกนะยิ่งไหลลื่นขับโคตรมันนะบอกคำเดียวไม่ต้องคันลงคันเร่งไฟฟ้ากล่องเกลืองอะไรไม่ต้องแล้วนะ แรงจริงนะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็น 4x4 นะตอนเดียว นะ 4x4 ตอนเดียวมันก็อาจจะแรงนะเพราะว่า body มันไม่หนักนะมันเบา นะแต่ถ้าอยู่ใน4ประตูนะก็น่าจะ ไม่หนีกันมากนะ4ประตู นะ4ประตูน่าจะไม่หนีกันมากนะน่าจะอืดลงนิดหน่อยนะไม่เยอะนะครับ นี่ขนาดยางหยาบแบบนี้นะแม่เจ้าขับแป๊บเดียว104แล้วนะโอ้โห ถ้าใส่ยางความเร็วเนี่ยบอกได้คำเดียวนะครับน่าจะจม200นะรุ่นนี้ แรงจริงนะแต่ก็ แรงก็ประหยัดนะแต่ว่าความประหยัดเนี่ยอาจจะสู้เจ้า1,900ไม่ได้นะ ต้องบอกตรงๆนะมันประหยัดกว่า ค่ายอื่นอย่างแน่นอนนะพวก 2.8 พวก 2.4 นะในตระกูลขับเคลื่อน4ล้อตอนเดียวเนี่ยมันน่าจะประหยัดสุดนะผมมองว่า นะประหยัดสุดแน่นอนนะถึงแม้ว่ามันจะเครื่องใหญ่นะแต่ก็ประหยัด นะแต่ถ้ามาชนกับ1,900เนี่ย ก็ยังสู้1,900ไม่ได้นะเรื่องความประหยัดน้ำมัน นะแม้ว่า body จะหนักกว่า body จะเป็น4ประตูเนี่ย มันก็ยังประหยัดกว่า นะทั้งตัวเตี้ยตัวสูงนะนี่1,900ประหยัดกว่าแน่นอนนะ แต่ว่า1,900ก็สามารถ modify ให้แรงขึ้นได้นะเดี๋ยวเราลองถามโชเฟอร์ดูว่ามันทำอะไรมั่งนะตอนนี้มันยังไม่มาเลยนี่ที่เห็นมันใส่ท่อนะใบเดียวนะก็อัตราเร่งก็ดีนะไหลลื่นนะ ไหลลื่นดีขึ้นเยอะแล้วแต่ถามว่าแรงไหมก็แรงในระดับหนึ่งนะแต่อาจจะสู้3,000ไม่ได้ 3,000มันแรงกว่าจริงๆนะแม่เจ้า ก็ประมาณนี้นะ ก็สำหรับใครที่เน้นประหยัดนะไม่ได้บรรทุกอะไรมากมายนะครับใช้งานทั่วไป นะก็1,900เพียงพอต่อการใช้งานนะแต่ถ้าใคร บรรทุกหนักๆนะบรรทุกหนักๆก็ต้อง3,000นะหรือว่ามีตังค์นะคนมีตังค์เมียจะกิน นะก็ 3,000ก็ได้นะ 3,000เนี่ยถ้าเครื่องยนต์นี้นะไปอยู่ใน4ประตูนะผมย้ำกัน หลายคลิปแล้วนะถ้าเครื่องยนต์นี้ไปอยู่ใน4ประตูนะภาษีก็จะแพงขึ้นแบบทวีคูณนะ ถ้า1,900เนี่ยภาษีต่อปีนะก็ 2,000 กว่าบาทนะแต่ถ้าเป็น 3,000เนี่ย 6,000 ถ้าเป็นเครื่อง 3,000นะก็ 6,000 กว่าบาทกันเลยทีเดียวเจียวนะก็ลอง พิจารณาดูนะ ก็คือถ้าคุณซื้อเครื่อง 1,900เนี่ย4ประตูนะครับคุณก็จะสามารถเสียภาษีได้ประมาณ3 ปี นะแต่ถ้า3 ปี นะแต่ถ้าเครื่อง3,000นะ ปีเดียวไม่เจ้า 6,000 กว่านะ 6,000 กว่านั้นไปจ่ายเครื่อง 1,900 ได้3 ปีนะพูดไม่ค่อยถูกกัน นะก็ประมาณนี้นะโอ้โหแม่เจ้าแพงนะบอกได้คำเดียวนะภาษีมันไม่เอื้อนะเครื่องใหญ่ๆเนี่ยมันไม่เอื้อนะใน body รถนั่งรถ4ประตูพวกนี้นะมันจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ นะแต่ถ้าพวกตอนเดียว นะพวกตอนเดียวแบบนี้นะเครื่องใหญ่ๆแรงๆไม่เป็นไรนะมันเอาไว้ฉุดกระชากลากถูนะครับลากเทรลเลอร์อะไรพวกนี้บรรทุกหนักพวกนี้มันดีนะโอ้โหกำลังมัน เหลือเยอะมากนะแบบเหลือๆเลย นะนี่ไม่ได้อวยนะมันแรงจริงๆนะแม่เจ้า เดี๋ยวไว้คลิป ต่อไปนะเดี๋ยวเอามา featuring กับเจ้ารีโวนะว่าเป็นยังไงนะ ติดตามได้เลยนะนี่ 2.8 3.0 นะเดี๋ยวต้องมีนะต้องมีนะ โอเคประมาณนี้กันนะก็เวียนอยู่2คันนี้แหละ ถ้าชอบแบบประหยัดน้ำมันนะสรุปเลยกันนะชอบแบบประหยัดน้ำมันประหยัดทุกอย่างเลยนะเครื่อง1,900เนี่ย <coughs> ประหยัดทั้งน้ำมันประหยัดทั้งค่าน้ำมันเครื่องค่า service นะครับ ประหยัดทั้งค่า ต่อภาษีนะประหยัดทุกอย่างจริงๆนะนี่มันประหยัดสุดยอดโคตรพ่อโคตรแม่ประหยัดน้ำมันนะอีซูเนี่ย มันคิดได้ไงนะคิดเครื่อง1,900มาแม่เจ้าตอนแรกๆเนี่ยนี่ขอ พูดคุยกันสักเล็กน้อยนะตอนแรกๆที่ออก1,900มานะแม่เจ้าโคตรพ่อโคตรแม่อืดนะที่เขาบ่นๆกันนะ แต่พอมา Gen 2นะ Gen 2เนี่ยไอ้ฝาครอบสีฟ้าเนี่ยครับ มันก็ไหลลื่นดี ไหลลื่นดีกว่า Gen 1นะ Gen นี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะ modify นิดหน่อยก็ขับได้ไหลลื่นดีขึ้นแล้วนะ มันเข้าใจคิดในอีซูซุเนี่ย1,900นะไม่แปลกใจทำไม มันยอดขาย เป็นอันดับหนึ่งมาหลายเดือนแล้วนะอีซูซุโอ้โหแม่เจ้าโตโยต้าแซงไม่ได้เลยนะนี่โจมตีกันเขาเยอะนะว่าเครื่องลงเครื่องเล็กไม่มีลงไม่มีแรงนะแต่พอไปตามท้องถนนโอ้โหแม่เจ้า รถแต่งซิ่งเนี่ยโคตรเยอะนะ1,900นะก็ มันก็พิสูจน์ตัวมันเองนะว่ายอดขายเนี่ยมันก็พิสูจน์รถนะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ตัวผมเนี่ยก็ชอบนะ1,900ประหยัดดีนะขับไกลๆนะของผมก็คันนี้นะสีดำ นะขับไกลๆโอ้โหประหยัดจริงๆนะไปเชียงใหม่ไปเชียงรายอะไรพวกนี้นะประหยัดจริงๆนะประหยัดมากๆเนี่ยชอบมากชอบตรงที่มันประหยัดน้ำมันนะอัตราเร่งมันก็เร่งแซงได้ดีนะมันไม่ได้ อืดหนืดเหนียวอะไรขนาดนั้นนะ มันก็อืดนั่นแหละ <laughs> นะตอนแรกๆที่ออกมาอืดนะแต่ก็แนะนำนิดนึงนะเป็นข้อแนะนำนะสำหรับใครที่ใช้เครื่อง1,900นะแล้วไม่อยากไปทำอะไรมันมากนะก็ อยากให้อัตราเร่งดีขึ้นก็ไป ใส่ท่อแทนเอานะ EGR เนี่ยคุณจะอุดหรือไม่อุดก็ได้นะแต่ผมไม่ได้อุดนะของผม แล้วก็ไปเปลี่ยนเบอร์น้ำมันเครื่องนะเป็น 5W30 นะไอ้ น้ำมันเครื่องที่ศูนย์เขา service ให้ช่วงแรกๆนะ ก็จะเป็น 10W30 นะตัวนั้นโคตรอืดนะอืดนะแนะนำให้ไปใช้ 5W30 นะแล้วรถคุณก็จะไหลลื่นนะขับดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะใช้คำว่าในระดับหนึ่งนะมันอาจจะไม่แรงเท่า 3,000 นะต้องทำใจ นะโอเคคลิปนี้มานี่กันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม